จักรยานไฟฟ้านะครับ พอใช้ไปนานๆนะครับ ตัวโซ่ตัวนี้มันจะเริ่มหย่อนเริ่มยานเนาะเวลาเราปั่นความเร็วสูงๆนะครับ ผ่านไป สี่ห้า ปีก็ยานแล้ว แต่ว่าเราใช้แต่แบตเตอรี่อย่างเดียว เราไม่เคยใช้ขาปั่นเลยเนาะอย่างผมเองเนี่ยไม่เคยเอาขาปั่นมาต่อเลย แปลว่าเราไม่ได้ใช้โซ่นะครับ พอมันหย่อนยานนะครับ เราจะมาถอดโซ่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีถอดโซ่ออกครับ จากนั้นเราพยายามไล่หาโซ่ข้อที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้ออกก่อนครับ เราใช้แค่คีมตัวเดียวนะครับ คีบตรงนี้นะครับ เพื่อถอดสลักตรงนี้ออกครับ เนี่ยครับ พอบีบปุ๊บสลักจะออกมาแบบนี้เลย นั้นก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นเราก็จะถอดโซ่ออกได้นะครับ ค่อยดึงข้อโซ่ออกนะครับ นี่ครับ มันจะขาดออกจากกันนะครับ เราก็จะถอดโซ่มาได้ ถอดโซ่ออกได้เลยนะครับ โซ่เราก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับ วันหนึ่งถ้าเราจะเอาไปปั่นเราก็ค่อยกลับมาประกอบตามเดิม ซึ่งเราก็ตัดโซ่ให้สั้นลงได้ครับ เมื่อเราได้โซ่ออกมาแล้วครับ เราก็เก็บโซ่ไว้หรือว่าบางคนที่ใช้ขาปั่นนะครับ เราก็สามารถไปตัดโซ่ออกสักข้อนึงแล้วก็ประกอบเข้าตามเดิมครับ ก็แค่นี้ก็ถือว่าเป็นเรียบร้อยในการถอดโซ่ครับ แค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีถอดได้แล้วครับ